ผมจะใช้ตัว htc นะครับ One X นะครับในการเล่นเพลงบนหน้าจอนะครับผม โดยเชื่อมต่อด้วย HTC Media Link HD นะครับผม เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ ไม่อยู่บนหน้าจอนะครับ เราก็สามารถที่จะ เล่น เพลงต่างๆบน มือถือนะครับ ผ่านทีวีได้นะครับผม อันนี้เห็นชัดๆไหมครับ อย่างอันนี้ก็จะมีฟังเพลงได้จาก My Phone นะครับ ในเครื่องนะครับ แล้วก็ ตัวแอปพลิเคชันต่างๆนะครับผม อย่างเราเลื่อนเพลงไปนะครับ ก็จะมีเพลงอยู่ในเครื่องบ้างนะครับผม อย่างนี้ก็จะมีเพลง นี้นะครับผม เราก็สามารถที่จะกดเล่นนะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่า ตัว มือถือนะครับ จะมี ตัว player อยู่นะครับผม แต่ว่าบนหน้าจอจะเป็นตัว อัลบั้มนะครับผม
Standing in line to see the show tonight, and there's a light on, heavy glow.
การปรับ volume บนมือถือมันก็จะไปปรับบนหน้าจอด้วยนะครับ
I'd be there
แต่ถ้าเพลงไม่สะใจคุณก็อาจจะใช้รีโมททีวีลองอีกทีหนึ่งนะครับ
beneath the marquee. Overload.
ถ้ากด pause บนหน้าจอก็จะเป็น pause นะครับผม อย่างอันนี้นะครับผม จะเห็นว่าถ้าเป็นเพลงไทยบางทีไอ้เรื่องของการใส่ IDT tag อาจจะไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับ แต่พูดถึงว่ามันมีตัวอัลบั้ม Artist ให้ก็โอเคครับ ถือว่าใช้ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการใช้งานด้านความบันเทิงนะครับ ที่ น่าสนใจดี นะครับผม